สวัสดีครับผมเคนคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครับสาหรับผู้ที่มีภาวะเอ็นข้อเท้าฉีกนะครับอาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่าเมื่อเรามีภาวะเอ็นข้อเท้าฉีกแล้วไม่ว่าจะเกิดจากข้อเท้าพลิกหรือเกิดจากการเล่นกีฬานั้นเราจะสามารถหายได้หรือไม่ซึ่งในคลิปนี้นะครับทางคุณหมอจะมาแนะนําวิธีการดูแลภาวะเอ็นข้อเท้าฉีกครับซึ่งจะครบจบในคลิปเดียวเลยครับเรามาดูกันเลยนะครับ คลินิกลักเท้าและพร้อมหลังผ่าครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้าแลืออุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามต้องการถามคุณหมอแดนนี่สามารถเขียนคำถามลงที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับซึ่งในที่นี้นะครับคุณหมอจะมาตอบคำถามทุกวันศุกร์ครับและเราก็ไปเริ่มรับชมคลิปกันได้เลยนะครับครับอาจารย์เคนสำหรับผู้ป่วยบางรายนะครับมีอาการบาดเจ็บหรือหกล้มมาเนี่ย แล้วเอ็กซเรย์พบว่ากระดูกไม่หักแต่ว่าบางทีเนี่ยข้อเท้าบวมไม่หายปวดไม่หายเนี่ยหนึ่งในสาเหตุหลักๆที่พบเจอได้นอกจากกระดูกไม่หักแล้วเนี่ยก็เจอในเอ็นข้อเท้าฉีกหรือเอ็นข้อเท้าพลิกอย่างรุนแรงนะครับหรืออาจจะควบคู่กับข้อเท้าอักเสบซึ่งเป็นปัจจัยทําให้เราไม่หายจากการปวดและปวดเรื้อรังในเอ็นข้อเท้าฉีกได้นะครับซึ่งถ้าจะพูดถึงการบาดเจ็บเนี่ยเอ็นข้อเท้าของเรานั้นมีหลายเส้นนะครับ ถ้าจะแบ่งเกรดออกไปเนี่ยก็จะมีเกรด1เกรด2เกรด3นะครับโดยปกติถ้าเรารักษาอย่างดีเนี่ยเกรด1เนี่ยส่วนใหญ่ประมาณ2อาทิตย์ก็โอกาสกลับมาใช้งานได้ดีก็สูงนะครับเกรด2ก็ประมาณ 2- 3อาทิตย์เกรดสเนี่ยประมาณ4อาทิตย์ขึ้นไปนะครับถึงจะกลับมาใช้ได้ปกติแต่ในบางรายที่เป็นเอ็นยึดข้อเท้าที่อยู่บนเหนือข้อเท้าสูงสูงที่มีการบาดเจ็บสูงสูงเนี่ยบางหล่ะจะเป็น2เดือนเลยนะครับกว่าจะหายได้ซึ่งเกรด1เกรด2เกรด3ของ ในตัวของข้อเท้าพลิกเนี่ยมี3ระดับนะครับระดับ1ก็คือเอ็นบวมเฉยนะครับไม่มีการฉีกขาดอะไรส่วนเกรด2เนี่ยเริ่มบวมบ้างและมีการยืดสูงนะครับอาจจะมีการบาดเจ็บของเอ็นฉีดบ้างเล็กน้อยนะครับส่วนเกรด3เนี่ยก็คือขาดหมดนะครับก็คือคอมพิวเตร์ขาดทั้งเส้นนะครับผมครับอ่าซึ่งเกรดในการแบ่งพวกนี้ก็เป็นการเกรดแบ่งคร่าวๆทั่วไปนะครับซึ่งจะไว้วินิจฉัยในกลุ่มของที่เป็น เอ็นข้อเท้าด้านล่างซึ่งจะแบ่งเป็นล่างกับบนนะครับในคลิปนี้อาจจะบอกในกลุ่มของเอ็นยึดข้อเท้าด้านล่างก่อนนะครับซึ่งถ้าเรารู้ว่าเราเกิดจากอะไรแล้วมีวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องเนี่ยโอกาสที่จะไม่ปวดเรื้อรังหรือหายปวดได้เพราะบางรายเนี่ยเกิดข้อเท้าหมุนหรือข้อเท้าพลิกขึ้นมาแล้วเอ็กซเรย์แล้วไม่พบการหักแต่ปวดบววไม่หายบางคนอาจจะลืลมนึกถึงในกลุ่มของเอ็นยึดข้อเท้าหรือข้อเท้าอักเสบได้นะครับถ้าเราป้องกันได้ถูกลดแรงได้ถูกเนี่ย โอกาสบาดเจ็บแล้วก็กลับมาเล่นกีฬาหรือลดการปวดได้ก็สูงนะครับเพื่อกลับมาใช้งานได้อย่างปกตินะครับซึ่งถ้าพูดถึงเอ็นข้อเท้าอักเสบโดยทั่วไปเนี่ยเราจะเป็นการอักเสบแบบข้อเท้าพลิกจากด้านนอกนะครับซึ่งเอ็นที่จะมีผลหลักๆเลยเนี่ยที่จะเป็นการปวดเนี่ยมักจะปวดด้านข้างนอกเท้าหรือทางด้านนิ้วก้อยนะครับลักษณะตัวเอ็นเหล่านี้เราเรียกว่าลัเทอร์เล่าคอเลตเทอร์ลลิกเมหรือว่าเอ็นยึดข้อเท้าด้านข้างเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3ตัวหลักๆนะครับก็คือ ตัวแรกชื่อ anterior talofibular ligament นะครับตัวที่2ชื่อ calcaneofibular ligament ตัวที่3ก็คือ posterior talofibular ligament หรือจำง,ง่ายๆก็คือเอ็นยึดข้อเท้าด้านข้างด้านหน้าตรงกลางและด้านหลังที่อยู่บริเวณด้านข้างทางทางนิ้วก้อยนะครับซึ่งเอ็นที่มีเกิดการบาดเจ็บหรือฉีกขาดได้บ่อยเนี่ยก็คือเอ็นที่อยู่ด้านหน้าหรือ anterior talofibular ligament นะครับเพราะว่าเมื่อเราเกิดข้อเท้าพิก ตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่จะรับแรงก่อนและเกิดการฉีกขาดก่อนนะครับซึ่งในตัวของความหนาของตัวเอ็นยึดข้อเท้าด้านข้างที่อยู่ด้านหน้าสุดเนี่ยจะหนาประมาณ6-10มิลิเมตรนะครับซึ่งเมื่อบาดเจ็บแล้วจะมีอาการบวมที่ข้อเท้าด้านข้างนะครับถ้าแรงกระทํายังสูงต่อและไปต่อเนี่ยคือข้อเท้าพลิกลิกด้านข้างเนี่ยหรือตกจากที่สูงถ้าเกิดตัวเอ็นยึดข้อเท้าด้านข้างด้านหน้ารับแรงไม่พอเนี่ยเอ็นที่จะโดนต่อไปก็คือ เอ็นยึดข้อเท้าด้านข้างตรงกลางนะครับหรือว่าแคลคานิโอฟิบูลาลิกาเมนต์ซึ่งในตัวของเอ็นด้านตรงกลางเนี่ยจะขนาดประมาณาไดามิเตอร์ประมาณ6-8มิลิเมตรนะครับความยาวประมาณ2เซนติเมตรเนี่ยถ้าเอ็นยึด2ตัวนี้ขาดเนี่ยการบาดเจ็บจะแปลว่าค่อนข้างสูงมากนะครับอาจจะมีการบวมเยอะแล้วก็ลงน้ําหนักไม่ได้เลยนะครับซึ่งถ้าปล่อยเลื้อยลังไปเนี่ยอาจจะไม่เกิดข้อเท้าหลวมหรือข้อเท้าบาดเจ็บเลื้อยลังได้ครับส่วนเส้นสุดท้ายก็คือเส้นหลังก็คือ โพส t ิเรียทาโลฟิบูล่าลิกาเมนต์เนี่ยถ้าแรงกระทำมาสูงจริงๆเนี่ยค่อยไปถึงโดนเส้นที่3นะครับพอโดนเส้นที่3เนี่ยสเส้นขาดบนเนี่ยโหงี้ข้อเท้าหลวมเลยโอกาสที่จะต้องผ่าตัดเนี่ยอาจจะมีสูงนะครับหรือว่าในกลุ่มที่บาดเจ็บสูงเนี่ยจะต้องใส่เฟือกหรือการบล็อกของเอ็นเคลนล็อกไว้นะครับซึ่งทั้ง3เส้นนี้มีความสําคัญกับการยึดของเอ็นด้านข้างนะครับในกลุ่มต่อไปนะครับที่เจอได้แต่ก็เจอได้น้อยกว่าก็คือเอ็นพิกออกด้านนอกทําให้เอ็นยึด ข้อเท้าด้านในนั้นเกิดการบาดเจ็บหรือการฉีกขาดนะครับซึ่งในลักษณะของเอ็นยึดข้อเท้าด้านในเนี่ยก็จะแบ่งเป็นตัวที่เราจะเรียกรวมๆว,ว่าเดลตอยลิกาเมนนะครับก็จะแบ่งเป็นชั้นบนกับชั้นล่างนะครับคือชั้นซูเปอร์ฟิชียลกับชั้นดีฟถ้าลักษณะของการบาดเจ็บฉีกขาดตรงนี้เกิดขึ้นแต่น้อยกว่าเนี่ยข้อเท้าก็จะบวมเข้าอยู่ที่รบริเวณตาตุ่มด้านในนะครับแล้วก็บวมไม่หายนะครับหรือว่าลักษณะที่เกิดจากการที่ ข้อเท้าพิกด้านนอกแล้วแรงหมุนเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเข้ามาเจอด้านในได้ทําให้เกิดการบาดเจ็บของเอ็นยึดข้อเท้าด้านในได้นะครับส่วนเอ็นอีกชนิดหนึ่งที่เจอได้บ่อยในการบาดเจ็บของข้อเท้าคือเอ็นยึดข้อเท้าด้านหน้าที่อยู่บริเวณด้านข้างนะครับเอ็นตัวนี้จะชื่อว่า anteriofibular ligament หรือว่า aitfl นะครับซึ่งจุดเนี้ยเนี่ยมักจะเกิดจากการบาดเจ็บจากการที่ข้อเท้าข้อเท้าพลิกแล้วเกิดการหมุนเกิดขึ้นซึ่งทําให้เกิดการบาดเจ็บ ของเอ็นบริเวณนี้นะครับซึ่งถ้าเอ็นบริเวณนี้ฉีกขาดเนี่ยจะปวดบริเวณข้อเท้าด้านหน้าแต่อยู่บริเวณด้านข้างที่อยู่ระอยู่ระหว่างจุดบุ๋มระหว่างจุดกระดูกทีเบียกับฟิบูล่านะครับถ้าแรงกระทาไปต่อเนี่ยก็จะเกิดการหมุนเกิดขึ้นเนี่ยพลิกแล้วหมุนเนี่ยเอ็น AITFL จะเกิดการบาดเจ็บก่อนถ้าแรงกระทาไปต่อเนี่ยอาจจะเกิดการหักของกระดูกฟิบูล่าหรือข้อเท้าหักนะครับแล้วหมุนต่อไปด้านหลังเนี่ยอาจทํทำให้เกิดเอ็นยึดเอ็นยึดข้อเท้าด้านหลังเกิดการฉีกขาดหรือกระดูก ด้านหลังของกระดูกที่เบียรแตกแล้วหมุนครบวงรอบเป็นวงกลมเนี่ยทำให้เกิดตาตุ่มแตกนะครับก็คือมีเดียลมาลรว่าแตกหรือเอ็นที่ชื่อว่าเดลตอยเนี่ยฉีกขาดเนี่ยก็จะเป็นครบวงหมุนวงรอบอยู่ที่ว่าแรงกระทำนะครับแต่ว่าแรงกระทาไม่มากเนี่ยแค่ข้อเท้าพลิกแล้วหมุนอย่างเดียวเนี่ย AI ไอที่าจะโดนอย่างเดียวแต่ถ้าหมุนครบวงรอบเนี่ยอาจจะเกิดภาวะที่ต่อเนื่องเป็นข้อเท้าหักได้ครับก็เป็นเหตุผลที่ว่าบางทีทําไมอ่าหลังจากเกิดข้อเท้าพลิกหรือ เกิดข้อเท้าบวมเกิดขึ้นเนี่ยพอเราเดินไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่มักจะต้องไปหาหมอแล้วต้องเกิดการเอ็กซเรย์เกิดขึ้นเพื่อแยกระหว่างข้อเท้าพลิกกับข้อเท้าหักนะครับถามว่าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยในแต่และเอ็นเนี่ยเราควรทําอย่างไรนะครับอันแรกนะครับเราต้องแยกให้ได้ออกกันระหว่างข้อเท้าพลิกกับข้อเท้าหักก่อนนะครับเมื่อในการวินิจฉัยว,ว่าคุณข้อเท้าไม่หกักแต่ว่าในกลุ่มของข้อเท้าบวมไม่หายเนี่ยลำดับแรกคือเราต้องใช้หลัก RICE นะครับคือ Rest ไอซ์คอมเพรสชันเอเลเวชันนะครับในกลุ่มของข้อเท้าพลิกเนี่ยจำเป็นต้องการได้รับการพักนะคือ R คือเรส์นะครับเรสบวกคอมเพรสชันในกลุ่มนี้เราอาจจะใช้ในกลุ่มของแองเกิลล็อกได้นะครับเพื่อให้เกิดการพักในกลุ่มของแองเกิลล็อกก็จะมีเหมือนกับลักษณะที่เป็นไฟเบอร์ออปติกด้านข้างและ2ด้านเพื่อลดการขยับของข้อเทา้าเพื่อลดการบวมและกดขันขยับทําให้เกิดกับกลบมาใช้ได้เร็วในบางรายที่เป็นมากนะครับอาจจะใช้ในกลุ่มของใส่เฟือกหรือว่าใส่วอล์ก r ก o o t บูท อันนี้อยู่ที่ภาวะความเป็นว่าบวมระดับไหนและต้องการลงได้ขนาดไหนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยไอคือไอซ์คือต้องประครบเย็นให้เกิดการลบบวม C ีคือคอมเพรสชันหล่ะจะใช้ในกลุ่มของเฟือก Bandage a n เ Lo ลล็อกอันนี้ก็ได้นะครับส่วน E คือ e l e v เ t i o n เพื่อให้เกิดการพักฟื้นและเกิดการกลับมาใช้ได้เร็วนะครับแต่ในบางรายนั้นเป็นมาเรื้อรางไหลอาทิตย์แล้วยังไม่หายเนี่ยคำถามคือเราจะทํา,งงายังไงให้โอกาสการติดดีขึ้นเนื่องจากเอ็นถ้าเกิดมีการฉีกขาดครับก็เมื่อมีการขยับอยู่เนี่ยเอ็นก็จะไม่ติด หรืออาจจะติดแบบมีผังผืดมาติดทําให้เกิดการบาดเจ็บเลื้อรังและเกิดการอักเสบอยู่อาจจะควบคู่กับข้อเท้าอักเสบไปด้วยในระยะเลือลเ้อรังแนะนำอาจจะต้องมีการพักเหมือนกันนะครับแล้วก็ในกลุ่มนี้อาจจะต้องใช้ในกลุ่มการพักลดแรงกระแทกเนี่ยอยู่ที่ว่าเอ็นยึดถ้าเป็นยึดยึดด้านในกับด้านนอกเนี่ยเอ็นไอตัวเนี่ยเอ็นเคล็ล็อกเนี่ยใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดปวดบวมไม่หายเนี่ยอาจจะต้องใช้ในกลุ่มของเสื่อหรือก๊อกอบกบูท อันนี้พิจารณาในการบาดเจ็บเลื้อรลังว่าเป็นระดับไหนและมากเพียงใดนะครับส่วนว่าหลักการในกลุ่มนี้ว่าจําเป็นต้องผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัดเนี่ยหลักการคร่าวๆนะครับก็คือเป็นหลักการทั่วไปเพราะว่าในแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะครับว่าเอ็นชิ้นไหนมีความสําคัญไม่เหมือนกันนะครับแล้วลักษณะของการงานไม่เหมือนกันแต่ถ้าหลักคร่าวๆคือถ้าเอ็นฉีกขาดหมดทั้งหมดและเกิดความไม่มั่นคงของข้อเท้าแล้วเนี่ยอันนี้อาจจะแนะนําในการผ่าตัดเย็บซ่อมถ้ามาเร็วนะครับ ในรายที่มาเป็นลักษณะที่เป็นเลื้อยลางแล้วข้อเท้าหลวมเนี่ยการรักษาจะเป็นในแบบใช้เอ็นของร่างกายส่วนอื่นมาทาเป็นเกิดเอ็นบริเวณนี้หรืออาจจะใช้หมุดปักเพื่อให้เกิดความแน่นและให้เกิดผังผืดมายึดอีกทีหนึ่งอันนี้อยู่ที่พิจารณาว่าเป็นข้อเท้าหลวมแบบไหนและเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะครับส่วนในกลุ่มไม่ผ่าตัดนะครับก็อยู่ที่ว่าเอ็นตรงนั้นอยู่เอ็นชิ้นไหนอย่างที่กล่าวไปว่าในเอ็นของข้อเท้านั้นมีหลายชิ้นนะครับส่วนถ้าเป็นระดับที่ไม่มากนัก แลเป็นการบาดเจ็บเรือรังหรือเป็นนักกีฬาที่ต้องกลับลงไปได้เร็วเนี่ยในงานวิจัยพบว,ว่าการฉีดเกล็ดเลือดเนี่ยอาจจะกระตุ้นทําให้เกิดการซ่อมสร้างและนําพาทําให้เกิดการซ่อมของตัวเอ็นที่เกิดการฉีดขาดทั้งเรื้อรังเพื่อให้เกิดการซ่อมสร้างนะครับหรือจะเป็นในกลุ่มของโพโลเทอรปีรเพื่อให้เกิดการกระตุ้นสร้างเช่นเดียวกับในตัวของเกล็ดเลือดอันนี้อยู่ที่พิจารณาในหลักว่าเราควรใช้แบบไหนนะครับ ส่วนในกลุ่มของการใช้อุปกรณ์เพื่อการพักอันนี้จําเป็นเหมือนกันนะครับอาจจะใช้ในกลุ่มของเอ็นเคล็ล็อกเพื่อไม่ให้เกิดการยืดเพิ่มและเกิดการซ่อมสร้างในจุดที่เป็นถ้าเกิดมีการเคลื่อนไหวมากเกินไปเนี่ยอาจจะติดในท่าย,ยืดอาจจะไม่ข้อเท้าหลวมได้นะครับหรือในบางลายเนี่ยที่เป็นมากเนี่ยเราจะใช้ทังวอล์กเกอร์บูทในบ้านหรืออาจจะวอล์กเกอร์บูทนอกบ้านนี่อยู่ที่ความว่าถ้าเป็นรุนแรงมากอาจจะต้องใช้จุดนี้หรือตัวที่เป็นเฉียบพันเนี่ยอาจจะต้องใช้ทั้งตัววอล์กเกอร์บูทในบ้านนอกบ้านเลยนะครับในสิ่งทีี่่่่มมควรรรทําาากกก็เเเชน,นนนนนัใซอออส้งงขย เราจําเป็นต้องใช้เส้นเลือดส่งอาหารหรือการซ่อมสร้างมาถึงบริเวณนี้รวมทั้งในกลุ่มของการรักษาฟื้นตัวของเอ็นนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยในกลุ่มนี้ไม่แนะนําให้สูบบุหรี่นะคบเพราะสูบบุหรี่อาจจะมีผลทําให้เลือดที่มีเวเลนต์ตรงเอ็นเนี่ยซึ่งก็ค่อนข้างจะมีน้อยอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่แนะนําให้สูบบุหรี่หรือใกล้เคียงคนที่สูบบุหรี่นะครับอาหารที่เกิดทําให้เกิดการอักเสบได้ง่ายในช่วงแรกแนะนําให้งดไปก่อนอย่างเช่นในกลุ่มที่คนที่เป็นเบาหวานนะครับต้องคุมน้าตาลให้ต่ํา ถ้ากินอาหารหวานหรืออาหารที่มีปริมาณที่มีแป้งสูงทาให้น้าตาลสูงเนี่ยโอกาสที่ทำให้เกิดการซ่อมสร้างของเอ็นก็จะต่ําลงไปอีกนะครับซึ่งการบริโภคหนึ่งในตัวที่เป็นปัจจัยหลักในการรักษาในตัวของเอ็นที่เกิดการฉีกขาดหรือการบาดเจ็บเนี่ยส่วนประกอบหลักๆของเอ็นเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือโปรตีนนะครับแนะนาในคนไข้หรือคนผู้ป่วยที่ไม่มีข้อห้ามในการบริโภคโปรตีนเนี่ย ก็บริโภคโปรตีนนี่เพียงพอนะครับอย่างน้อยก็คือ1กรัมต่อน้ําหนักตัวนะครับส่วนสําหรับว่าในปัจจุบันการตรวจว่าในเอ็นข้อเท้าฉีกเนี่ยมีวิธีการใดบ้างนะครับนอกจากตรวจร่างกายและการซักประวัติกับแมคคาทิซึมต่างๆเนี่ยหนึ่งในน่าจะเป็นในกลุ่มของอันด้าซาวเพื่อเช็คสเตรทวีว่าเราอันด้าซาวแล้วดูว่ามีการขยับของเอ็นฉีกมากเพียงใดควบคู่กับการดูว่ามีข้อเท้าอักเสบด้วยหรือเปล่านะครับส่วนการอันด้าซาวเนี่ยอาจจะซาวแต่ละเส้นว่าเกิดการฉีกขาด แต่ละเส้นปริมาณเท่าไหร่นะครับเราสามารถบอกได้จากอันตราสารในบางส่วนหรือในบางรายถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยอาจจะทํา MRI หรือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ขึ้นมาเหล็กไฟฟ้าเพื่อดูว่ามีการฉีกขาดมากเพียงใดนะครับเพื่อประเมินการรักษาต,ต่อไปครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะเอ็นข้อเท้าฉีกขาดลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับและถ้าหากท่านใดนะครับต้องการดูอุปรกรณ์ของคลินิกรับเท้าเช่นเทอร์ล่าเอ็นเคิล็อกหรือแม้กระทั่งวอล์กเกอร์บูทนั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้ครับ และหากท่านใดต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิคลักเท้าและพร้อมหลังผ่าสามารถสแกนบาร์โคดด้านหน้าไปดูแคตตาล็อกได้เลยครับซึ่งในที่นี้นะครับในเว็บไซต์ของคลินิคลักเท้าราคาจะพิเศษกว่าช่องทางอื่นๆครับและหากท่านใดนะครับอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการจัดส่งสินค้าด่วนทางคลินิคลักเท้าก็สามารถจัดส่งทาง m e s s e n g e r ได้เลยครับแลว้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิคลักเท้าและพร้อมหลังผ่าสวัสดีครับ คลินิกรับเท้าและพร้อมหลังผ่าครบทุกปุปกรณ์เขียบกับเท้าและอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ